สวัสดีค่ะ มาพ้อกันคือเก่าค่ะ กับช่องแม่กุ้งพากินแบบบ้านๆ ค่ะ มาพี่น้องคะ วันนี้พามากินแมงกะพรุนค่ะ แมงกะพรุนราดน้ำตำ น้ำปลาร้าซีฟู้ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาค่ะ นี่ เทราดเลยค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้องค่ะ กินหลายรอบแล้วเด้อค่ะ นี่แมงกะพรุน มักมัก เพราะว่ามันกรุบกรอบดีมาก ช่วงนี้ราคามันบ่สูงหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ราคามันลดลงแล้ว ว้าว โอ้ย น้ำข่อยเลยสิล้น เอาซิมบาดนี้ แซ่บคือเก่าค่ะ นัวแฮง มาค่ะพี่น้องค่ะ แรดิช แครอท พริกสกรู มาจ้ะ ใส่แนวคีบจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ราดน้ำตำฉ่ำๆ กรอบๆ กรุบๆ ได้เด็ด ได้มาแต่งานเกษตรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> งานเกษตรขอนแก่น มันจะมีสดๆ จั่งซี้มาขายเนาะค่ะ รสสดๆ ใหม่ๆ กรอบ นั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้องค่ะ เสียงรบกวนหลายหลาย กรอบดีมาก ซดน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย มีแฮงคัก แซ่บนัวแฮง ว้า โตบักใหญ่ ครึ่งโลค่ะพี่น้องค่ะ ได้ประมาณหกโต คุ้มค่ามาก แซ่บคักเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ